สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพผมทนายเดชานะครับก็แสดงความยินดีกับนะพรรคสีส้มนะครับ หลังจากโดน เขาเรียกอะไรโดนยุบพรรค พรรคก้าวไกลไปแล้ว นะครับแล้วมาตั้งเป็นพรรคประชาชนและเมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนบริจาคเงินกันอย่างล้นหลามนะครับ และก็เชื่อว่า อีกสามปีข้างหน้าปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผมเชื่อว่า พรรคประชาชนจะได้เป็นรัฐบาลบริหารประเทศไทยพรรคเดียวและน่าเชื่อว่าจะได้ จะได้สสเกินสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีนะครับความเชื่ออุดมการณ์วิสัยทัศน์ถ้ายังเหมือนเดิมนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาคำพูดที่เคย หาเสียงไว้ก็เชื่อว่าถึงวันนั้น พรรคประชาชนพรรคสีส้ม จะได้เป็นรัฐบาลแล้วเราจะได้มีนายกรัฐมนตรีของคนรุ่นใหม่นะครับก็แสดงความยินดีกับหัวหน้าเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนด้วยครับ แต่สิ่งที่อยากจะฝากไปยังพรรคประชาชนก็คือ นะให้ ดำเนินการทางการเมืองด้วยความรอบคอบ อย่าให้โดนยุบพรรคนะครับเพราะโดนยุบมาตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลแล้ว พรรคประชาชนอย่าให้โดนยุบ ต้องรอบคอบระมัดระวัง นะครับดำเนินกิจกรรมทางการเมืองอย่างไม่ประมาท นะครับพี่เดเป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนเสมอนะครับตราบใดที่พวกคุณยังมีอุดมการณ์ไม่ตบัดสัตย์ ไม่ใช่ดีแต่พูดและตบัดสัตย์นะครับถ้าคุณยังรักษาอุดมการณ์ความเชื่อไว้คิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศชาติเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อพรรคพวกหรือเพื่อตัวคุณเอง ผมและพี่น้องประชาชนก็จะสนับสนุน นะพรรคของคุณต่อไปเห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตามกดชื่นชอบและกดแชร์ด้วยครับจุกรู